สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผม มาอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้มานี่เลยครับ มาแนะนำเสื้อโปโล แขนยาว ติดแถบสะท้อนแสง หน้าหลัง สกรีนตรา อปพล. สกรีน อปพล. ตามสังกัดของท่านนะครับ นี่ ท่านอยู่ที่ไหน สกรีนให้ได้ตามสั่งนะครับ นี่ เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าไมโครนะครับ เนื้อผ้าไมโคร นุ่มลื่น ใส่สบายไม่ร้อน เนื้อผ้าไมโคร ข้อดีของเนื้อผ้าไมโครคือมันจะนุ่มๆลื่นๆ ใส่สบายนะครับ เหมือนเราอยู่หน้าหนาวตลอดอ่ะ มันเย็น เนื้อผ้าไมโครนะครับ แขนเป็นแขนปล่อยนะครับ คอปกมีกระดุม 2 เม็ดนะครับ มีกระดุม 2 เม็ด นี่ มีกระดุม 2 เม็ดให้ท่าน เป็นคอปก สกรีน งานสกรีน นี่ สกรีนตรา อปพล. แถบสะท้อนแสง นี่ สกรีนด้านหลัง ตามคำสั่งของลูกค้าได้เลย เสื้อคอโปโลแขนยาว สกรีน อปพล. ตามสั่งนะครับ นี่ เนื้อผ้าไมโคร แขนปล่อยชาย ท่านใดที่หาอยู่ฝากด้วยนะครับ เสื้อคอโปโล อปพล. สกรีนตามสั่งนะครับ สกรีนตามสั่งพื้นที่ของท่าน นี่ สกรีนให้ได้เลย ติดแถบสะท้อนแสงถูกระเบียบแน่นอน ถูกระเบียบแน่นอน ที่ร้านยุทธอาร์มี่ ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์นะครับ มารีวิวให้ดูให้ชม เสื้อคอโปโล ติดแถบสะท้อนแสง สกรีน อปพล. งานสวยๆ หน่วยงานใดที่หาอยู่นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลย สกรีนให้ได้ตามสั่ง งานสกรีนสวยๆครับ งานสกรีนสวยๆ หาอยู่ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นี่ หน้าร้อน หน้าร้อนก็ใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ มันเป็นใส่กันแดด ใส่กันแดดได้สบาย แถบสะท้อนแสง นี่ ถูกระเบียบนะครับ จัดทำให้ตามถูกระเบียบได้เลย ฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ เสื้อคอโปโล ติดแถบสะท้อนแสง อปพล. นี่ สวยๆเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ยุทธฟรีสไตล์ลาไปแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ยุทธด้วยนะครับ หากจะมีอะไรดีๆ จะได้นำมาเสนอท่านอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว